เท่าไหร่ก็เอา พยาบาลสาวขับแกร็บฟู้ดสู้ชีวิตหารายได้ บอกเหนื่อยแต่ไม่บาป ชาวเน็ตชื่นชม พยาบาลสาวขับแกร็บฟู้ดสู้ชีวิต หารายได้เสริม บอกเหนื่อยแต่ไม่บาป อย่าไปปล้น โกงเขาเลย ลั่นได้เท่าไหร่ก็เอา ดีกว่าไม่ได้เมื่อวันที่ 10 กันยายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เฟซบุ๊ก พยาบาลบ้าบอแห่งประเทศไทย Crazy Nurse Thailand โพสต์ข้อความระบุว่า ทำงานเถอะ อย่าไปปล้น อย่าไปฉ้อโกงเขาเลย ถ้าแน่จริงอ่ะ เหนื่อยแต่ไม่บาป เอาตรงๆนะ ขึ้นเวรในโรงพยาบาล OT ได้วันหนึ่งประมาณ 500 ขับรถส่งอาหาร ทั้งวันได้ 200 บางวันก็ไม่ถึงด้วย รายได้ไม่ได้ดีอย่างที่คิด แต่ดีใจมาก ไม่รู้ทำไม ทั้งที่เงินน้อยกว่า ไม่ได้ขับเอามัน ไม่ได้ขับโชว์ แต่มันเป็นงานที่พอหาทำได้ ได้เงินต่อรอบ 20-30 บาทเอง ได้เท่าไหร่ก็เอา ดีกว่าไม่ได้ สรุปชอบ แต่งานไม่ค่อยเข้า ยอมรับเลย แต่ก็ดีกว่าอยู่เปล่าๆปี้ๆบางคนคิดว่าแอดยืมเสื้อใครมาใส่ เปล่าค่ะ ซื้อเองทั้งเสื้อทั้งกระเป๋า หมดไป1,000 กว่าบาทจ้ะ ว่างๆจะรีวิวการขับรถส่งอาหารให้ฟังค่ะ ว่าแอดทำยังไงเจออะไรบ้าง เป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่ทำงานสุจริตนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ